แฟนหงส์แดงห้ามพลาดเสื้อลิเวอร์พูลฤดูกาล สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก ของแท้จาก Adidas มาถึงแล้ว รวมเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ พร้อมดีไซน์สุดคลาสสิกที่ทุกคนต้องมี สั่งซื้อเลยวันนี้รับรองใส่แล้วเท่สุดๆ แอดมินจะติดลิงก์ไว้ที่ข้างล่างคลิปนี้นะฮะ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ จวดพี่น้องจวดซานาโมมีดอกซานี่จวดอย่างเดียว ด่วน หวานจี๊ดหงแดงลูบปากนะครับประธานพาเลซแย้มเกฮีอาจย้ายทีมก่อนเดดไลน์สตีฟพาริสนะครับประธานสโมสรคริสตัลพาเลซยอมรับว่าการที่จะเสียมาร์คเกฮีกองหลังกัปตันทีมซึ่งเป็นเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลไปแบบไม่มีค่าตัวนั้นเป็นปัญหาสำหรับพลพรรคดิอีเกิลอย่างแน่นอน และแข้งรายนี้อาจต้องย้ายออกจากเซลเฮิร์สพาร์คก่อนที่ตลาดการซื้อขายนักเตะจะสิ้นสุดลงนะฮะโอ้โห ได้ลุ้นแล้วครับพี่น้องฮาลาฟ้าวเอามากองหลังนี่ ปากกำลังทีมชาติอังกฤษนะครับในวัย ยี่สิบห้า ปีเหลือสัญญากับพาเลซอีก สิบสอง เดือนเท่านั้น และกำลังตกเป็นเป้าหมายสำคัญของอาร์เนอร์สล็อตเฮดโค้ชลิเวอร์พูลที่ตอนนี้กำลังเจอวิกฤตเกมรับอย่างหนัก และจากเหลือกองหลังตัวกลางให้ได้ใช้งานเพียง สาม ราย คือเวอร์จิลฟานไดค์ โจโกเมส และอิบราฮิมาโกนาเต้ แม้ลิเวอร์พูลนะครับจะยังไม่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการ แต่พาริสก็ยอมรับว่าเกฮีอาจจะย้ายทีมในเดือนนี้ แทนที่จะย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์หน้าในฐานะแข้งฟรีเอเย่นต์เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถรับมือกับการสูญเสียผู้เล่นคีย์แมนไปได้ง่ายๆ เหมือนกับสโมสรระดับท็อป พาริสกล่าวว่า ใช่แน่นอนสำหรับนักเตะระดับนั้นที่ย้ายออกไปแบบไร้ค่าตัว มันเป็นปัญหาสำหรับสโมสรอย่างเรา มันน่าเสียดายแบบไม่ต้องสงสัยเลย เราเจอกรณีนี้มาแล้ว โยอาคิมฮันเดอร์สันที่ย้ายไปฟุลลัมเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว และเราไม่สามารถเสียเกฮีไปแบบนั้นได้อีก เรามีข้อเสนอสำหรับเกฮีเข้ามาอีกครั้งในเดือนมกราคม แต่มันก็เป็นสถานการณ์ที่ยากลำบากเช่นกัน เราคงต้องรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันต้องมีสัญญาฉบับใหม่ หรือก็สรุปอะไรสักอย่าง สุดท้ายแล้วมันต้องมีการทำธุรกิจเกิดขึ้น นั่นคือสิ่งที่สโมสรฟุตบอลเขาทำกัน แน่นอนว่าคุณไม่สนใจอนาคต และผัดวันประกันพรุ่งสโมสรก็ไม่เดินหน้า ผมคิดว่าเราคือทีมที่ยอดเยี่ยมทีมหนึ่ง ถ้าเรามีนักเตะเพิ่มอีกสักสี่คน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง น่าเสียดายที่มันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นเสมอไป ปีนี้เรามีค่าใช้จ่ายเยอะมาก เพราะเราจ่ายค่าตัวนักเตะที่เรามีอยู่เยอะมากอยู่แล้ว พาริสกล่าวเสริมว่า ถ้าเห็นค่าตัวนักเตะแล้วมันบ้ามาก เงินที่เราจ่ายไปมันบ้ามาก เราต้องรอดูกันต่อไป เราจะทำทุกวิถีทาง เราจะไม่หยุดทำงาน แต่สำหรับนักเตะที่อยู่ที่นี่หรือไม่อยู่ที่นี่ มันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของแต่ละคน ถ้ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องสำหรับสโมสร และสำหรับพวกเขาการเปลี่ยนแปลงย่อมเกิดขึ้น แต่เราต้องทำอย่างชาญฉลาด พาริสกล่าวทิ้งท้าย ตลาดนักเตะเหลืออีกประมาณสิบห้ามือพ่อแม่พี่น้องเตรียมจวดรวดครับเกฮีนี่สงสัยสิมาแหละครับ ผมว่าไม่น่าจะยากแล้วครับท่านผู้ชมถ้าพูดออกมาแบบนี้นะฮะ เตรียมจวดได้รวดพี่น้องเอ้ย ด่วนฟ้าผ่าปราสาทเรือนแก้ว ซี เอ เอส ยืนยันการตัดสินสั่งลดชั้นพาเลซร่วงยูโรปาลีกบีบสถานการณ์ขายมาร์เกฮีเข้าทางลิเวอร์พูลว้ายข่าวดีที่สองพี่น้องเอาอีกแล้วได้รุ่นอีกแล้วเกิดเรื่องสั่นสะเทือนแคมป์ปราสาทเรือนแก้วนะครับคริสตัลพาเลซหลังศาลอนุญาโตตุลาการกีฬาหรือ ซี เอ เอส มีคำสั่งตัดสินชี้ขาดยืนตามคำสั่งของยูฟ่าให้ลดชั้นสโมสรจากการแข่งขันยูโรปาลีกลงไปเล่นในถ้วยคอนเฟอเรนซ์ลีกฤดูกาลนี้ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ถึงสถานะทางด้านการเงินและอนาคตของดาวดังประจำทีมนะฮะ ต้นตอของปัญหาก็มาจากการที่จอห์นเต็กเตอร์เจ้าของสโมสรชาวอเมริกันถือครองหุ้นในสโมสรโอลิมปิกลียงแห่งฝรั่งเศสด้วยซึ่งมันขัดต่อกฎการถือครองหลายสโมสรของยูฟ่าอย่างชัดเจนแม้สโมสรจะยื่นอุทธรณ์แต่คำตัดสินสุดท้ายเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาได้ดับความหวังของทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว การหล่นจากเวทียูโรปาลีกไม่ใช่แค่เรื่องของศักดิ์ศรีแต่หมายถึงการสูญเสียรายได้มหาศาลโดยเฉพาะเงินรางวัลการันตีในรอบแบ่งกลุ่มที่น้อยกว่าเดิมในทันทีถึงหนึ่งล้านปอนด์ ยังไม่รวมถึงส่วนแบ่งค่าลิขสิทธิ์การถ่ายทอดสดที่ลดลงฮวบห้าไปอีกขั้น กลายเป็นแรงกดดันทางด้านการเงินครั้งใหญ่ให้กับทีมของกุนซือโอลิเวอร์ การ์เนอร์ Domino Effect ลิเวอร์พูลกุมความได้เปรียบในดีลเกฮี สถานการณ์ทางด้านการเงินที่ย่ำแย่นี้เองส่งผลโดยตรงถึงอนาคตของมาร์คเกฮีปราการหลังกัปตันทีมชาติอังกฤษคนสำคัญซึ่งตกเป็นเป้าหมายเสริมทัพของหงส์แดงลิเวอร์พูลมาตลอดซัมเมอร์ เดิมทีพาเลซตั้งค่าตัวเกฮีไว้สูงถึงห้าสิบล้านปอนด์แต่ด้วยสถานะทางด้านการเงินที่ถูกบีบคั้นอย่างหนักประกอบกับนักเตะเหลือสัญญาเพียงแค่ปีเดียวทำให้ลิเวอร์พูลตกอยู่ในสถานะที่ได้เปรียบในการเจรจาต่อรองอย่างมหาศาล สตีฟ พาริสประธานสโมสรพาเลซก็ยอมรับไกลๆว่าอาจจำเป็นต้องขายหากไม่สามารถตกลงสัญญาฉบับใหม่กับเกฮีได้ยิ่งเวลาเดินทางใกล้เส้นตายตลาดการซื้อขายนักเตะวันที่หนึ่งกันยายนความกดดันจะยิ่งถาโถมเข้ามาที่พาเลซให้ต้องยอมลดราคาเพื่อหลีกเลี่ยงการเสียนักเตะไปแบบฟรีๆในปีหน้า เดี๋ยวนี้จึงอาจเป็นสถานการณ์ที่วินวินวินสำหรับทุกฝ่ายลิเวอร์พูลได้กองหลังเป้าหมายในราคาที่สมเหตุสมผลมาร์คเกฮีได้ย้ายไปเล่นในเวทีที่ใหญ่ขึ้นอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก คริสตัลพาเลซได้เงินก้อนสำคัญมาพยุงสถานการณ์เงินของสโมสร บทสรุปมหากาพย์นี้จะจบลงอย่างไรคงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะฮะ ไขทุกปมสมิการจ่อย้ายซบฟอเรสต์ถาวรส่วนกราเฟนแบกเฮลันได้เป็นคุณพ่อ ในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์นัดเปิดม่านฤดูกาลใหม่ของลิเวอร์พูลนะครับกลายเป็นบททดสอบแรกอย่างเป็นทางการของกุนซืออาร์เนอร์สล็อต แต่เบื้องหลังเกมในสนามคำถามสำคัญที่แฟนบอลหงส์แดงทั่วโลกต่างสงสัยคือการหายหน้าไปของสองผู้เล่นคนสำคัญอย่างคอนตาสมิการ์ดและไลอันกราเฟนแบกซึ่งล่าสุดทุกอย่างกระจ่างแล้วนะฮะ สะเทือนตลาดสมิการแพ็กกระเป๋ารอซอฟฟอเรสประเด็นร้อนแรงที่สุดก็คือการไร้ชื่อของคอตตาสมิการแบ็กซ้ายชาวกรีกทั้งในฐานะตัวจริงและตัวสำรองทำกลางกระแสข่าวลือหนาหูกับการย้ายทีม ซึ่งข่าวดังกล่าวได้รับการตอกย้ำให้หนักแน่นขึ้น เมื่อเหยี่ยวข่าวคนดังออกมายืนยันด้วยตนเองนะครับ เจนิส โซเรียนอปูรอสนักข่าวเตี้ยสูงสายกรีกรายงานผ่าน X Twitter ก่อนเกมไม่นานว่านอตติงแฮมฟอเรสต์เดินเครื่องเต็มกำลังเพื่อคว้าตัวคอตตาสมิการ์ดและได้เปิดฉากเจรจากับลิเวอร์พูลเพื่อปิดดีลซื้อขาดแบบถาวรแล้ว การย้ายมายังของมิลอสเคอร์เกตแบ็กซ้ายตัวใหม่ทำให้ตำแหน่งดังกล่าวมีผู้เล่นถึงสามคนและดูเหมือนว่ากรีดสเกลเซอร์กำลังจะกลายเป็นส่วนเกินในแผนการทำทีมของสล็อตอย่างเป็นทางการแม้จะเคยมีข่าวว่าอาจถูกโยกไปเล่นในตำแหน่งอื่นก็ตาม ข่าวดีสวนทางกราเฟนแบกเฝ้าคลอดภรรยา ขณะที่อีกหนึ่งคนที่หายไปคือไรอันกราเฟนแบกซึ่งสร้างความกังวลให้กับแฟนบอลว่าอาจมีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่ล่าสุดอาร์เนอร์สล็อตได้ออกมาเฉลยข่าวดีแล้วที่ทำให้ทุกคนต้องร่วมยินดี ไรอันกราเฟนแบกเพิ่งได้เป็นคุณพ่อเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสล็อตกล่าวสั้นๆแต่ชัดเจนนั่นหมายความว่ากราเฟนแบกพลาดเกมสำคัญนี้ไปเพราะต้องอยู่เคียงข้างภรรยาเพื่อต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัวและไม่เพียงแต่จะพลาดเกมนี้เท่านั้นแต่เจ้าตัวยังติดโทษแบนจากการสะสมใบเหลืองครบโควต้าทำให้จะหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมในเกมลีกนัดเปิดสนามที่จะพบกับบอร์นมัธในวันศุกร์นี้อีกด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ของจริงโจโกฟันธงเวียดนะครับคือดิวแห่งซีซั่น สองพันยี่สิบห้าถึงสองพันยี่สิบหก โจโกอดีตกองกลางลิเวอร์พูลเชื่อว่าฟลอเรียนเวียตจอมทัพคนใหม่หงแดงจะเป็นการเซ็นสัญญาที่โดดเด่นที่สุดในตลาดซัมเมอร์นี้ของศึกพรีเมียร์ลีกหลังย้ายมาจากเบเยอร์เลเวอร์คูเซ่น โดยค่าตัวสถิติของอังกฤษ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านปอนด์ แม้ลิเวอร์พูลนะครับจะเสริมทัพได้แข็งแกร่งแต่คู่แข่งก็ต่างไม่ยอมน้อยหน้าอาร์เซนอลเลือกลงทุนกับการคว้าตัววิกเตอร์ยอคอเรสเพื่อเพิ่มพลังในแนวรุกขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปรับแผนเกมบุกใหม่ด้วยการดึงมัตตุกุนย่าแบนเบมบิโมและเบนจามินเชสโกซึ่งแต่ละรายมีค่าตัวที่สูงถึงหกสิบล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามโคยังคงเชื่อมั่นว่าดีลของเวียตจะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมที่สุดในตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์นี้ โดยกล่าวผ่าน ที เอ็น ที Sport สื่อชั้นนำว่าลิเวอร์พูลสร้างผลงานนี้อย่างยอดเยี่ยมเมื่อคุณเห็นนักเตะที่สามารถชะลอเกมได้เหมือนตอนที่เขาครองบอลก็คือนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากๆผมคิดว่านี่คือการเซ็นสัญญาที่ดีที่สุดของซัมเมอร์ครั้งสุดท้ายที่ลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาแบบนี้คือเมื่อไหร่กันเหรอสำหรับผมแล้วการเซ็นสัญญาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการประกาศศักดาอย่างแท้จริงเขาคือนักเตะดาวรุ่งที่ดีที่สุดในโลกและพวกเขาก็เพิ่งทุ่มเงินไปกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเขามาเขาเป็นนักฟุตบอลโดยธรรมชาติ ยิ่งเราพูดถึงลิเวอร์พูลและนักเตะใหม่ของพวกเขามากเท่าไหร่ผมก็ยิ่งมองข้ามพวกเขาไปไม่ได้เลยสำหรับตำแหน่งแชมป์ในตอนนี้ สำหรับผมพวกเขาเป็นตัวเต็งที่จะคว้าแชมป์ลีกอย่างชัดเจนที่สุดที่เราเคยมีมาในรอบสิบปีที่ผ่านมานักเตะที่ดีที่สุดทำงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆและพวกเขาก็ยกระดับมาตรฐานขึ้นไปอีก ขณะเดียวกันโอเวนฮากลิฟอดีตกองกลางแมนยูที่เป็นนักวิเคราะห์ร่วมกับโคกล่าวเสริมว่าฟลอเรนเวียตโดดเด่นมากและนั่นอาจเป็นเหตุผลที่พวกเขาเซ็นสัญญากับเขา ในพื้นที่แคบๆแบบนี้เขาน่าจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแถมยังจบสกอร์ได้ดีอีกด้วยเขาเรียนรู้ที่จะเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าทำประตูและแอสซิสต์ถึงแม้เขาจะมีค่าตัวสูงแต่ผมคิดว่าทุกคนจะต้องประหลาดใจกับความมหัศจรรย์ของเขาเขาทำให้ลิเวอร์พูลมีอะไรแตกต่างจากทีมอื่นเด็กคนนี้มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากปัญหาเดียวของเขาคือราคาเพราะเขาค่าตัวแพงมากและผู้คนก็คาดหวังตัวเลขที่เหลือเชื่อแต่เขาจะทำให้ลิเวอร์พูลมีอะไรที่แตกต่างจากทีมอื่นฮากริปกล่าวทิ้งท้าย ควันออกหูพาดิวเชื่อบอร์ดสาริกาฉุนพฤติกรรมอีซักคาดหมดสิทธิ์ย้ายซบหงแดงอลันพาดิวนะครับอดีตกุนซือนิวคาสเซิลเชื่อว่าบอร์ดบริหารสาริกาดงไม่พอใจพฤติกรรมของอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าชาวสวีเดนอย่างหนักหลังนักเตะผลักดันอย่างเต็มที่เพื่อจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลและเชื่อว่าโอกาสที่ดีลนี้จะสำเร็จนั้นแทบเป็นไปไม่ได้แล้ว ตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับอิซักได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่าต้องการย้ายออกจากนิวคาสเซิลและทำทุกวิถีทางทั้งการขอขึ้นบัญชีย้ายทีมแยกซ้อมเดี่ยวแบบลำพังและไม่เดินทางไปร่วมทัวร์ปรีซีซั่นที่เอเชียกับทีมด้วย ซึ่งล่าสุดเอ็ดดี้ฮาวโค้ชนิวคาสเซิลก็ตัดชื่อออกจากทีมไปแล้วในมุมมองของพาเดียวเชื่อว่าอิซักรับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างย่ำแย่ซึ่งทำให้บอร์ดบริหารโมโหอย่างหนักและการย้ายไปยังลิเวอร์พูลจะเป็นเรื่องที่ยากขึ้นอย่างมาก พาดิวกล่าวกับทอล์กสปอร์ตสื่อชั้นนำว่าถ้าถามผมเรื่องการย้ายทีมผมมองว่ามันเหมือนจะเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะตอนนี้นิวคาสเซิลคงกำลังหัวเสียแต่ผมคิดว่าพวกเขาคงจะโกรธมากถ้าผมอยู่ในบอร์ดบริหารของนิวคาสเซิลผมก็คงจะโกรธเหมือนกัน ผมคงหัวเสียมากดังนั้นค่าตัวอาจจะสูงลิ่วไปเลยก็ได้ ปัญหาคืออิซักจะรับมือกับเรื่องนี้ได้ยากมากแย่ไปกว่านี้ไม่ได้อีกแล้วเอเย่นและที่ปรึกษาของเขาบอกให้เขาทิ้งทุกอย่างหลังจากรับใช้สโมสรที่ใหญ่อย่างนิวคาสเซิลเขากลับทำเรื่องที่เลวร้ายมากในการบังคับเหมือนเรียกค่าไถ่และบีบให้นิวคาสเซิลหาทางออกนอกจากนี้พาดิวก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลกำลังต้องการกองหน้าคนใหม่หลังปล่อยดูลีอาร์ตและดาวินนูเยสออกจากทีมไปโดยระบุว่าพวกเขาปล่อยกองหน้าไปสองคนและก็ต้องซื้อเข้ามาอีกสองคนนั่นอาจจะเป็นสิ่งที่พวกเขาคิดอยู่ แต่การย้ายทีมย่อมมีเส้นทางของมันเองตอนแรกมันรู้สึกเหมือนจะเกิดขึ้นและสโมสรก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกันแต่ทันใดนั้นมันก็เปลี่ยนไปผมว่านิวคาสเซิลถูกเชื้อเชิญให้เข้ามาในเกมนี้แล้วพาดิวกล่าวทิ้งท้าย เปิดตัวจอมทัพใหม่เวียตระเบิดฟอร์มเทพสยบทุกคำถามลิเวอร์พูลยุคใหม่ไร้เงาเทน เพียงนัดเดียวก็สาดแสงฟลอเรียนเวียตมิดฟิลด์ตัวรุกเจ้าของคนใหม่แห่งแอนฟิลด์ประกาศสดาแจ้งเกิดเต็มตัวในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ลบภาพจำจากการขาดหายไปของเทนอเล็กซานเดอร์โนอย่างสิ้นเชิงพร้อมส่งสัญญาณเตือนว่าหงแดงในยุคของอาร์เนอร์สล็อตมีศูนย์กลางเกมรุกคนใหม่แล้ว การเผชิญหน้ากับคริสตัลพาเลซไม่ใช่แค่เกมปรีซีซั่นธรรมดาแต่มันคือเวทีที่ฟลอเรนเวียตแสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลไม่ได้แค่หาคนมาแทนแต่กำลังสร้างมิติใหม่ให้กับเกมรุกของทีม สถิติฟ้องจอมทัพคนใหม่คือของจริง ตัวเลขจากฟุตม็อบนะครับหลังจากจบเกมได้ตอกย้ำความยอดเยี่ยมของเวียตอย่างไม่มีข้อโต้แย้งโอกาสยิงสูงสุดในสนามสี่ครั้งผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายถึงสิบเอ็ดครั้งเทียบเท่าสถิติสร้างสรรค์เกมของพาเลซอย่างอดัมวอร์ตัน สัมผัสบอลเจ็ดสิบสี่ครั้งเป็นรองแค่ฟานไดเคอร์เกตและซูบอสไลน์ คะแนนประเมิน แปดจุดหนึ่ง โดยคว้าตำแหน่งผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเกมหรือ Man of the Match สถิติเหล่านี้ชี้ชัดว่าเวียตไม่ได้เป็นเพียงผู้เล่นที่รอรับบอลแต่เขาคือหัวใจในการขับเคลื่อนเกมบุกของทีมอย่างแท้จริง สล็อตตอกย้ำนี่คือคำตอบที่ทีมมองหา อาร์เนอร์สล็อตกุนซือคนใหม่ของทีมไม่ลังเลเลยที่จะชี้ว่าการมาของเวียตคือการแก้ปัญหาที่ตรงจุด เราเสียความสร้างสรรค์ไปมากกับการจากไปของเทน แต่ฟลอเรียนมีคุณสมบัติพิเศษในแบบเดียวกันนั้นเพียงแต่เขาทำมันในพื้นที่ที่แตกต่างออกไปสล็อตกล่าวเราได้เพิ่มอาวุธใหม่ๆเข้ามาทั้งความเร็วของมิลอสเคอร์เกตและเจมี่ฟิมปงที่เข้ามาเติมเต็มในตำแหน่งฟูลแบ็ก ทำให้มิติเกมรุกของเราหลากหลายขึ้น มิติใหม่เกมรุกหงส์แดงฟูลแบ็กพันเดือดผนึกกำลังเพย์เมเกอร์ นี่คือภาพใหม่ของลิเวอร์พูลที่แฟนบอลอาจจะได้เห็นคือการไม่พึ่งพาการสร้างสรรค์เกมจากฟูลแบ็กเพียงคนเดียวอีกต่อไป ฟิมปงขวาแสดงเห็นถึงสไตล์แตกต่างจากเทนอย่างสิ้นเชิงด้วยการทะลุทะลวงไปจนถึงสุดเส้นและยังสามารถสอดขึ้นมาทำประตูได้ตนเองอีกด้วย มิลอสเคอร์เกตซ้ายโชว์ฟอร์มร้อนแรงไม่แพ้กันสร้างโอกาสไปถึงสามครั้งและผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายเจ็ดครั้งพิสูจน์ให้เห็นถึงพลังเกมบุกจากฟูลแบ็กทั้งสองฝั่ง แม้เกมรับของทั้งคู่อาจยังต้องพิสูจน์ตัวเองแต่เมื่อมองไปที่ศักยภาพเกมรุกที่ถูกปลดปล่อยผนวกกับมันสมองของเวียตและความเฉียบคมของโมซาลาห์นี่คือสัญญาณเตือนถึงทุกทีมในพรีเมียร์ลีกว่าเครื่องจักรผลิตประตูของหงส์แดงยุคใหม่พร้อมทะยานแล้ว ดิวสะเทือนพรีเมียร์ลีกหงส์แดงมีลุ้นซิลอิซักต่ำกว่าป้ายราคาแสดงเสียงแตกอนาคตดาวยิงสาลิกาดง สะเทือนตลาดการซื้อขายนักเตะนะครับอีซักงัดข้อนิวคาสเซิลเปิดทางซบลิเวอร์พูลดิวยักษ์อาจจบที่ราคาคาดไม่ถึง ตลาดการซื้อขายนักเตะพรีเมียร์ลีกร้อนรุ่ขึ้นมาในทันทีนะครับเมื่อมีรายงานมาว่าอเล็กซานเดอร์อิซักดาวยิงตัวเก่งของสายกระดงนิวคาสเซิลประกาศกร้าวขอย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีหงส์แดงลิเวอร์พูลเป็นจุดหมายปลายทางในฝันท่ามกลางกระแสข่าวที่ยังคงสับสนและเต็มไปด้วยความตึงเครียด สถานการณ์ล่าสุดสั่นสะเทือนแคมป์สาลิกาดงอย่างหนักหลังจากที่อเล็กซานเดอร์อิซักแสดงเจตจำนงชัดเจนว่าไม่ต้องการต่อสัญญาฉบับใหม่และต้องการย้ายออกจากทีม แม้ว่าก่อนหน้านี้ข้อเสนอมหาศาลมูลค่าหนึ่งร้อยสิบล้านปอนด์จากลิเวอร์พูลจะถูกปฏิเสธไปแล้วก็ตาม หงส์แดงยังไม่ถอดใจกูรูดังชี้มีหวัง ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวด้านตลาดการซื้อขายนักเตะที่น่าเชื่อถือที่สุดยืนยันผ่าน YouTube Channel ส่วนตัวของเขาว่าลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าในเร็วนี้อย่างเต็มกำลังลิเวอร์พูลไม่เคยยอมแพ้พวกเขารู้ว่าอิซักตัดสินใจแล้วและไม่มีทางเปลี่ยนใจกลับไปเจรจาสัญญาใหม่กับนิวคาสเซิลแน่นอนคำพูดของโรมาโนเปรียบเสมือนการจุดประกายความหวังให้กับเหล่าเดอะค็อปอีกครั้ง พี่เกมค่าตัวอาจถูกกว่าที่คิด แม้ว่านิวคาสเซิลจะตั้งป้ายราคาเอาไว้สูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์แต่สื่อท้องถิ่นอย่างคอร์เนเคิลไลน์กลับมองว่ามีโอกาสที่สาริกาดงอาจยอมรับข้อเสนอที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์พร้อมโบนัสเพิ่มเติมซึ่งอาจเป็นทางออกที่ทุกฝ่ายยอมรับได้เพื่อยุติสถานการณ์ที่เริ่มจะส่งผลเสียต่อบรรยากาศภายในทีมก่อนเปิดฤดูกาล เสียงจากอีกฝั่งโอกาสอยู่ต่อก็ยังมีสูง อย่างไรก็ตามคิดดาวนี่จากสกายสปอร์ตนิวกลับมองสวนทางโดยเชื่อว่ามีความเป็นไปได้สูงที่อิซักจะยังคงค้าแข้งในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คต่อไปโดยเหตุผลสามประการ หนึ่ง สถานการณ์บีบคั้นนิวคาสเซิลไม่ต้องการปล่อยดาวซัลโวของทีมออกไปในช่วงเวลาที่คับขัน สอง ข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้ ถึงจะยอมปล่อยก็ต่อเมื่อได้ราคางามระดับโลกและต้องหาตัวแทนได้ในทันที สาม พลาดเป้าหมายหลักการที่นิวคาสเซิลช่วยได้ตัวเบนจามินเชสโกทำให้ตัวเลือกในตำแหน่งกองหน้ามีจำกัดบทสรุปอนาคตบนเส้นด้ายชะตากรรมของอเล็กซานเดอร์อิซักยังคงแขวนอยู่บนความไม่แน่นอนการย้ายทีมครั้งประวัติศาสตร์นี้อาจจะเกิดขึ้นได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เมื่อไหร่ และนิวคาสเซิลจะหาตัวแทนได้ทันเวลาหรือไม่ท่ามกลางความสัมพันธ์ที่ร้าวฉานระหว่างนักเตะกับสโมสรซึ่งกำลังถูกแฟนบอลจับตามองอย่างใกล้ชิดนะฮะ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบสองสิงหาคมนะครับ วันนี้เนื่องจากเป็นวันแม่นะครับวันที่สิบสองสิงหาคมนะครับช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลก็ขออวยพรให้คุณแม่ทั่วทั้งประเทศนะครับและก็แฟนๆที่เป็นแฟนช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับขอให้คุณแม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกกับหลานนะครับแล้วก็สัญญาว่าจะเป็นคนดีให้กับคุณแม่ไปตลอดชีวิตนี้นะครับก็ขอให้คุณแม่มีความสุขมากๆนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ